หรือให้เขาไปพิเศษไม่หัวใจถุงหนึ่งกลับบ้าน
สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่กันที่เทวสถานหรือโบสถ์พราหมณ์นั่นเอง ที่เห็นปิดอยู่เพราะว่าผมมาช่วงเย็นแล้ว ร้านที่จะไปวันนี้นั้นเขาขายช่วงเย็นถึงหัวค่ำก็ปิดร้านแล้วครับ ส่วนตัวร้านนั้นอยู่ในซอยข้างหน้านี้เอง ซอยนี้มีร้านดังๆหลายร้านมากมาย อย่างที่เห็นขวามือนี่ คือบ้านขนมปังขิงที่เป็นคาเฟ่ จัดร้านแบบไทยสวยๆเลย คนชอบมาเช็คอินและถ่ายรูปกัน แต่ร้านที่เราจะไปนั้นเลยไปอีกหน่อยครับ ร้านอยู่ข้างหน้านี่แล้วครับ ร้านนี้ชื่อร้าน Kuay jap เจ๊ใหญ่ หรือจะรู้จักในชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าก๋วยจั๊บโบสถ์พราหมณ์
อากงก็ต้องเบอร์หนึ่งจ้ะเบอร์สี่ก็ต้องรอ
ร้านจะเปิดขายแค่ 3-4 ชั่วโมงก็ปิดแล้วครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าขาประจำ แล้วก็ออเดอร์สั่งเข้าอยู่ตลอดเวลา ถ้าไปสายไปช้าก็อาจจะไม่ได้กินนะครับ จุดเด่นของร้านเลย คือเครื่องในทำสะอาดมาก ไม่มีกลิ่นสะดุดกวนใจเลย และหมูกรอบอร่อยมาก ส่วนน้ำซุปมีอยู่2แบบ มีแบบใสและแบบข้น ผมสั่งแบบใส รสชาติจะออกเผ็ดพริกไทยหน่อย แต่ไม่ได้ถึงกับเผ็ดมากจนกินยาก กินง่ายๆลื่นๆหอมๆ ส่วนถ้าไม่อยากกินแบบเส้น ก็สามารถสั่งเป็นเกาเหลากินกับข้าวเปล่าได้ ส่วนแบบน้ำข้นนั้น ผมยังไม่ได้ลอง แต่ก็เห็นคนสั่งน้ำข้นกินเยอะอยู่เหมือนกัน
ไอออเป็นหวัด ต้องระวัง
ไม่มีปัญหา
เราก็หลับให้มันกินด้วยแล้วกัน
เอากลับบ้านสองไม่เอา
เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับไม่เป็นไร
กลับบ้านสองไม่เอาไข่ใส่ผักไหม
ผมถือได้
ไม่ใส่ก็ได้
โต๊ะไหนนะก็นั่งได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับผม
ขอบคุณครับ ร้านนี้เส้นอาจจะไม่ได้ให้เยอะ แต่ไปเน้นหนักทางเครื่อง ชิ้นใหญ่ๆแน่นๆมาเลย หมูกรอบมีรสชาติเค็มนิดๆคือดีมากๆ ชามนี้คือแบบธรรมดา 60 บาท เดี๋ยวผมถามหน่อยได้ไหมครับ ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
3 โมงบ่าย3
เปิด
โมงอะค่ะไม่เกินทุ่มครึ่ง
ปิดกี่โมงครับ ทุ่มครึ่งก็ปิดแล้ว
ใช่บางทีมันก็ไม่เกินบางทีก็
ไม่เกิน
อ๋อคือของหมดก่อน
ถึงทุ่มหนึ่งแล้วแต่
ใช่ครับผม
อ๋อ แล้วปิดวันไหนบ้างครับ
เสาร์อาทิตย์จันทร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์3วัน
ปิด
คือเปิด4วัน
เปิด4 วันเปิดขายอังคารถึงศุกร์4
ขายอังคารถึงศุกร์ค่ะ
วัน
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวนะเอาหน้าพี่ก่อน แล้ว เปิดปิดมาเปิดมากี่ปีแล้วครับ
36 ปีครับ
36นะ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายนิดนึง
ชิ้นสุดท้าย
เพราะว่าแสดงว่าก็ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มานานแล้วค่ะประจำเยอะ
เรื่อยๆครับผม ลูกค้าประจำ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ
พิเศษไม่หัวใจถุงหนึ่งกลับบ้าน
นี่คือราคา ร้านเปิดอังคารถึงศุกร์4วัน 3 โมงเย็นถึงประมาณทุ่มครึ่ง แผนที่อยู่ด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ คลิปมาใหม่จะได้รู้ทันที สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม